ไม่รู้เลยเพราะว่า
มีข้าวโพดต้มนะคะ มีแซนด์วิช มีปลาเผา มีข้าวกับกับข้าวนะคะ น้องคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ กล่องกลางเนี่ยค่ะ
อะไรนะน้องทรายเดี๋ยวนะคะ
กล่องอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะ
คะอันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
ข้าวหมูทอดกุนเชียงทอดค่ะ
ข้าวหมูทอดกุนเชียงทอดนะคะ
ไปคุยกัน
แล้วก็อันนี้ก็มีไก่ย่าง
จ้าจ้า
มีกะเพรา มีไข่ดาว อันนี้เป็นผัดหน่อไม้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ กับข้าวให้เลือกเยอะแยะเลย ไข่เจียวก็มี มีปลาย่าง เป็นปลาอะไรคะ
เป็นปลาดุกย่างค่ะปลาดุกย่างจิ้มแจ่วค่ะ
อา อ๋อ ปลาดุกย่างกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆนะคะ วันนี้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกไข่อะไรนะคะ
เป็นไข่ทรงเครื่องค่ะ
ไข่ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดต้ม อันนี้เป็นข้าวโพดอะไรคะ
ข้าวโพด
สวิตหรือเปล่าคะ
เหลืองข้าวโพดสวิตค่ะ
อ่า เป็นข้าวโพดสวิตนะคะ อันนี้เรียกว่าไม่ได้ปอกเปลือก เวลากินก็คนกินปอกได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็น
รับอะไรดีคะข้าวกะเพราข้าวหมูทอดข้าวไข่เจียวค่ะค่ะเป็นวัฟเฟิลค่ะกับบ้าบิ่นค่ะ
วาฟเฟิลเนาะ กับเป็น
มีวัฟเฟิลไส้มะพร้าวไส้ไส้ข้าวโพดแล้วก็ไส้ฝอยทองค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตหยิบดูหน่อยนะคะ
ได้ค่ะตามสบายเลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะว่ามีมะพร้าวอ่อนอยู่ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ โอ้ เยอะอยู่
อืม
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้าบิ่นเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
ได้ค่ะ
นี่นะคะ อ่า
รับอะไรดีคะ
แล้วก็อันนี้เป็นกับข้าว
มีกะเพรานะคะแล้วก็มีข้าวผัดพริกค่ะ
ค่ะ ขายทุกวันพฤหัสที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะ แล้วปกติมีขายที่อื่นด้วยไหมคะ
อ๋อจะขายที่นี่กับตอนเช้าค่ะช่วงเช้าก่อนทำงานนะคะช่วงหกโมงตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงก่อนแปดโมงค่ะ
ขายที่ไหนคะ
ข้างอเมซอนค่ะ
ข้างอเมซอนจะมีร้านสำหรับ เอ่อ พนักงาน แล้วก็คนที่มาโรงพยาบาลก็สามารถซื้อได้ เริ่มขายได้กี่โมงคะ
ขายตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงถึงเจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ
อ๋อเป็นช่วงเช้านะคะ
ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ